แล้วไปแล้ว
แดงมันคักแห้งหมดแดง
มาจำดิ ไปมาคุย
ไปมากมาย
รถขาดไหลทางเงาะไปทางไหนเบิดรุ่น เอาแหขึ้นมาแล้วมันหนีหนีตัวมันแหขายบาทพ่อมันไง
ปลายังไงนี่
ปลาสลิดปลากระเดือดปลากระเดือด
เออ
ที่เด็ดที่เด็ด
ก่อยว่ากระเดือด
ปล่อยปลากระเดือด
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาเบิ่ง เขียนวานเหียเพิ่งมื้อนี้ โง่เนี่ยวดา
มันต่างก็ต่างวิญญาณตัว
โอ้ยตายกระสาก็ใหญ่เลยโง่ไปว่าเอาสิออกบ่เอา เออ เอาขึ้นมาเบิ่ง
มาแม่จิกตีนซะแม่ เฮ้ยนี่
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
หน่อย
หมดแล้วบาทประกันดิ
ปลากู มึง อย่าคุ้มเอาหลายปลาดุกนั่น ปล่อยมัน นี่ก่อน
ว้า ว่าก็หน่อย หน่อยว่าว่าดอกมึงว่า โอ้ดีพี่น้องมึงเนี่ย ไป
นั่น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 
อาปลา
คุ้มไม่คุ้ม สายคู่กัน ปลาคู่ยังดอก มึงคุ้มคักแก ใช่อยู่อ่ะอุ้ยใหญ่เลย
นั่น แค่แก่เราอย่างพี่น้องเลย
เอาไปใส่บ่
เสร็จละ
A few moments later.
ไปเลยพี่น้องลงลงลงไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว ไหน
โอ้จับคือว่ารุดมาตัวนี้
โอ้ย โอ้ยกันลงดาวร้อยเดียว
ไปไรมามึงสั่น เอาก็ขึ้นว่า ผมแม่ตัวนี้
ไหน
ตรงที่ล่ะ
แม่เขาอีก
เออ
โอ้ยแง่ผ่านนี่ เอามาเลยสามตัว
ลูกบ่ค่อยรอหรอกครับโคตรหมาน
เนาะ
เกี่ยวไว้มึงไปเกี่ยวไว้
โอ้เสียนปลาอุบลผ่านเนาะเมืองที่เราผู้ขาวจูนพูนเมืองที่เรา
พลิกดินดี
ปาด
ว้า เขาว่าไม่สาวหางเครื่อง
ธรรมดาเลย เอ้า นี่พี่น้อง อันนี้มันจะบุกปลาบ่ดิ
โอ้ย หมูป่า
ปลาอยู่ปลาแก้ว
ปลาซิวปลา
เสียบ่มื้อนี้
โอ้ย กินหอยใบตอง
บ่
รุ่นนี้
ใส่ยังอาจารย์นี่
แบบบานๆโอ้มีหยังก็ใส่ไปตัวบานเฮา มันมุกหมอได้นี่มุก
มุกหมูยังนี่
มุกใบตองสาดปนพริกปน
อืม
เพชรจังหน่อยดับข้าว
อืม เอาอีกจักดอกหนึ่ง
อุ้ยกุ้งคือข้าวแท้ปะ
ดับเบิลโบกดับเบิลโบก
หายกูเหลือ
เป็นยัง
เขาท่า
บ่มีน้ำโลด
เอาพงๆเดี๋ยวเลย
อืม
ขันจนน้ำบ่ออก
เป็นไหนห่างไรวะ
อู้
เด็ดแห้ง
นี่เด็ดนี่
บ่
ห้างเดียวดิ
ห่างเดียวบน
ห้างเดียว
ปาด
จะอยู่บ่ได้ยัง
นี่ ก่อยปลาเบิดเท่านั้นแหละ ขออย่าจิ้มเลย
ลืมใส่ผงชูรสบ่ครับ
โอ้ยเอา
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
ต้องหมดปลาขาว เกียปลาขาวมันหันบ่ได้เลย
มุกแบบบานๆจากบ่าวพ่นเนาะ
ใส่รอบเดียว เขาพีกันเดียว
โอ้โหจังอะ
ปลาคอไง
ผู้ผู้เขาเขาอันนี้ผู้
เดี๋ยวอันนั้นดำไหม
มันนี่เลย มกมก มกไปตองสัตว์ เอาเยอะเอากินใส่นี้โดด
หิ่งก็ลำ มีได้พี่แข็ง เออสดเอา
นั่นก้อยเรื่อง
เรือก่อยโอ้แข็งอบอยู่นี่ละ ที่ย่าง
กินได้นี่แซ่บเลยคุณ ไปดูนี่หมดยืดเลย ผมกันนะ
อ่า
มักนั่น
มันบอกญี่ปุ่นญี่ปุ่นกินปลา
ไปกินดูแห้งก้อย เดี๋ยวก่อนก้อยกิน
มันคือต้มน้ำพัน
ไปก่อยปลากินยิ้มทาอยู่ตรง
ตัวไปน้ำเด้อตัวไปน้ำ
เออแม่น
อืมเอาไปเอาไปน้ำ จบจบไปญี่ปุ่น
ก่อนเที่ยงเนี่ย
อ้าวเรือ
ซ่อนซ่อนซ่อน
โอ้ยเอานี่นี่เอานี่
เอาเลยเอาเลย เรื่อง
ปล่อยเอาเนี่ย
เออว่ามึงก่อยหามึงเลยมึงเนี่ยนักแค่
เออ
มึงเนี่ยบุญนักแค่ เออมึงเนี่ยบุญนักไอ้มึง โอ้หมูแดงมันคาแห้งหมูแดง
มักจำดิ
อืม ปล่อยมาคุย
อืม
โอ้ปล่อยมากมาย